สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาจีนกับ Chineseaholic วันนี้เรามาเรียนคำว่า จือเต๋อกับจือ ซึ่งทั้งคู่มีความหมายใกล้เคียงกันว่า คุ้มค่าสมควรควรค่า แต่การใช้งานต่างกันเล็กน้อยค่ะ เซียงถงเตียน จุดที่เหมือนกันก็คือ ทั้งสองคำใช้เพื่อบอกว่าการทำบางสิ่งมีความหมายหรือคุ้มค่า ตัวอย่างประโยคเช่น
这个调查对今后的工作很有用，花再多时间也值得值。
ปู้ถงเตียน จุดที่แตกต่างกันก็คือ ตัวอย่างประโยคเช่น จือเต๋อเป็นคำกริยา ด้านหลังสามารถตามด้วยกริยาหรืออนุประโยคเล็กๆได้ ส่วนจือเป็นคำคุณศัพท์ โดยทั่วไปจะไม่ตามด้วยส่วนประกอบอื่น ตัวอย่างประโยคเช่น
别生气了，咱们不值得为这么点儿小事生气。为这么点儿小事生气，一点儿也不值。
ข้อที่ 2 ทั้งสองคำทำหน้าที่เป็นกริยาได้ แต่ความหมายไม่เหมือนกัน จือเต๋อจะหมายถึงมีคุณค่ามีค่า ส่วนจือจะหมายถึงราคาสินค้า ตัวอย่างประโยคเช่น
这个沙发价钱不贵，质量又好，值得买。这个手机值5000块。
เข้าใจแล้วใช่ไหมทุกคน งั้นลองทำแบบฝึกหัดดูนะ แล้วมาพิมพ์คำตอบไว้ในคอมเมนต์ใต้โพสต์กันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดบทเรียนใหม่ๆกันนะ 今天我走了再见。